หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันพี่ไบค์ขอเล่นด้วยได้ไหมโอเคเอานี้ไป พี่ทำอะไรอะทำไปทำพี่ทำอะไร ปราสาทปราสาทสูงใช่ ทำไมมันแบบไม่ค่อยพี่ดูของหนูสิพี่ใบทำอะไรก็ไม่รู้ดูของหนูสินี่อย่างแรกเอาใส่มาอย่างแรกใส่รอบๆแล้ว ก็เอาทรายที่มันเปียกน้ำนิดนึงเอามาใส่รอบๆเหมือนกันก็เอาทรายปกติแบบนี้ที่ไม่ได้โดนอะไรก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วก็เอากั้นไว้แล้วก็ชิดนึงเอาออกมานี่โอ้ได้ด้วยอุ้ยบีสวยอะว้าวเป็นแบบนี้เลยหรออุ้ยนุ่มด้วยอะใช่เพราะหนูใส่เสือผสมพี่ใบมีทรายเปียกไหมอะทรายเปียกก็ไปเอาตรงทะเลมาแล้วก็เอาทรายมาใส่น้ำทะเลโอเคโอเคนะออกหลังไป พี่ใบแต่หนูไม่อยากไปอ่ะหนูกลัวพี่ไปสั่งให้หน่อยได้ไหมก็กลัวงั้นหนูขอได้ไหมอ่ะขออะไร นี่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เปียกแต่น้องเห็นมันเปียกอยู่เอาตรงนี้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 พี่เอาตรงนี้พี่เอาตรงนี้เอามาสิอ่ะตอนนี้เบไม่ให้ใครเล่นเลยนะบิ๊งห้ามบิ๊งก็ห้ามเล่นนะ เพราะว่าอันนี้ไปทำนานเป็นห่วงมากถ้ามันพังมันจะสร้างใหม่ยากไม่ทำอะไรหรอกพี่ไว้แต่พี่ไว้อะตักน้ำให้หนูหน่อยได้ไหมหนูต้องไปตักเองสิ เพราะว่าหนูอยากเอาเองไม่ใช่หรอไม่ก็กลัวเหมือนกันนะแต่พี่ไว้ไงพี่ไปตักให้หน่อย ของไว้ตักให้หน่อยได้ไหมนะก็ได้แต่ห้ามทำอะไรกับของไว้นะถ้าทำเดี๋ยวจะเอาน้ำไปเททิ้งเลยถ้ากลับมา โอ เอช no โอ เอช no โอ แล้วเอาบิ๊งของไบอะปิงอะไร ทำอะไรของไบอะเอาไว้ไหน ไม่รู้หนูมันค้างเองหรือเปล่าไม่สาน้ำให้อะ โอ เอช no ทำของไม้รอรอไม่ แล้วมันจะพังได้ไง ของพี่ไว้สร้างดีหรือเปล่าของพี่ไว้อะมันโดนลมพัดแล้วมันก็พังที่ไปสร้างไม่แข็งแรงเองอะแข็งแรงจริงๆไปสร้างแข็งมากแต่ทำของใบพังอะแล้วใครจะทำของใบพังเนี่ยลมมันก็พัดนิดนึงนิดเดียวเอง นี่น้องบิ๊งอย่าทำลายของคนอื่นนะของคนอื่นนะ ตั้งใจทำมาตั้งนานเหมือนกับภูเขาลูกเนี้ยถึงแม้ว่า จะเป็นแค่กองทรายแต่ก็ตั้งใจทำมากๆแล้วก็รักมากๆดังนั้นถ้าเราเจอสิ่งของที่ไม่ใช่ของเราเราไม่ควรไปทำลายรู้ไหมครับน้องบิ๊งคราวหลังห้ามทำลายของพี่ไบนะโอเคเข้าใจไหมโอเคครับโอเคแล้วเรื่องนี้เป็นละครสั้นนะจริงๆแล้วน้องบิ๊งกับน้องไบเล่นด้วยกันใช่ไหมใช่ น้องบิ๊งกับน้องไบสนุกกันมากๆเพราะว่าเราเล่นกันนี่เองไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเด็กๆไม่ต้องเถียงกันเพราะตอนนี้ของโปรดพวกเรามาแล้วอาหารเช้ามื้อพิเศษน่าทานมากๆเราไปดูอาหารเช้าริมทะเลกันครับได้ไปเล่นทรายเสร็จก่อนจะไปทานข้าวก็ต้องล้างมือก่อนนะครับไป อาหารเช้ามาแล้วครับน่าทานทุกอย่างเลยมีทั้ง ห้องเหรอปลาท่องโกซาลาเปาอาหารเช้าเบอร์เกอร์ฮอทดอกไข่ดาวสลัดผักกับไข่แล้วก็ขนมปังอุ้ยของโปรดก็มีข้าวเหนียวกับหมูฝอยและอันนี้อะไรครับเนี่ยผลไม้จัดจุกๆไปเลยขนมปังอันนี้ก็มีอู้พิซซ่าตอนเช้าอู้จัดหนักจัดเต็มริมทะเลเอามีโอวัลตินเย็นมาด้วยอู้โอวัลตินเย็นโอ้โหมีน้ำส้มมาอีกอู้หูน้ำส้มโอ้น้องไบจัดหนึ่งเลยครับจัดหนึ่งไข่ดาวเหรอไข่ดาวกินแบบแซนด์วิชเลยอะถือกินเลยอะโอ้โมอันสุดท้ายอะไรนะที่แม่ยกมาน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องไหมหรืออะไรแม่ไม่แน่น่าจะใช่นะน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องไม่ใช่อุ้ยขนมหวานขนมหวานเหรอเหมือนรวมอะไรบัวลอยอะบัวลอยใช่ที่มันมีตอนแรกอะหนูคิดมันแบบเป็นขนมชอบสีเฮ้ยอันนี้อะไรอะอันนี้น้ำเต้าหู้อันนี้อะน้ำเต้าหู้เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หรอซุปซุปอะไรสักซุปข้าวโพดซุปข้าวโพดโอ้โหเยอะมากโอ้โยเยอะจริงๆคนกินไม่หมดทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเช้ามากินกันมากินกับบิ๊งไบไหมทุกคนมาพ่อมาเร็วๆมามาโหแม่สวย บรรยากาศสวยมากมาครับหนึ่งตอนเช้าเช้าเนี่ยพ่อแบงชอบกินผักมากเดี๋ยวพ่อแบงจะจัดผักไปหนึ่งจานเลยขอช้อนหน่อยครับบีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หวานเปรี้ยวเลย อร่อยก็อร่อย เด็กๆแบบชิมผลไม้กันก่อนเลยอะเด็กๆบ้านไหนชอบกินผลไม้บ้างอันนี้ดูน่ากินน่ากินที่สุดเลยครับสำหรับพ่อแบงค์พ่อแบงขอลองชิมปลาแซลมอนเลยกันแซลมอนเพียวๆเลยนะครับอื้อหืออืมมันแบบต้องหาที่ได้ทุกรสชาติหืออร่อยอามีหอมด้วยมีไข่มีแฮมมีชีสมีหอมใหญ่มีมะเขือเทศต้องมีผักอร่อยมากใส่เด็กนะใส่ซอสไปหน่อยอร่อยจริงมาครับทุกคนของโปรดเด็กๆก็คือสิ่งนี้พิซซ่าอู้หูพิซซ่าตอนเช้าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับโยยังร้อนๆอยู่เลยนะเนี่ยมาชิ้นแรกเบไบเอาไปครับแม่แม่มีตัวของแพมชิ้นนี้ชิ้นนี้บิ๊งเอาไปครับลองชิมบิ๊งชิมพิซซ่าหน่อยอ่ะแม่หยุดส่งให้น้องหน่อยแม่ลากซอสมะเขือเทศให้ไหมเอาไหมดูสิใส่ซอสดีน่ารักจังเอาไหมล่าตรงที่จะกินอื้อหือแซ่บมากเป็นไงไม่เป็นไรแก้แค่ชิ้นอาชิมชิมคำเล็กคนละคำแล้วพูดพร้อมกันหืมอร่อยมากอะอย่าเพิ่งหน้าอย่าเพิ่งบิ๊งนั่งกินพร้อมกันนะหนึ่งสองสามหืมร่อยอร่อยอะมาครับนี่อาหารเช้าพ่อแบงจะให้เด็กๆกินไข่คนละหนึ่งฟองไข่ดาวแบบนี้เลยไบกินไปละครึ่งหนึ่งนี่ใช่ไหมนี่อันนี้ไข่ดาวบิ๊งนะครับไข่ดาวบิ๊งอ่ะบิ๊งเอาไปบิ๊งบิ๊งกินอันนี้ก็ไข่อุ้ยพ่ออุ้ยไข่ขาวหนึ่งสองสามโอ้ยอ่ะไข่ดาวไข่ดาวเป็นไข่ขาวไงไข่ขาวไข่ขาวไข่ขาวดาวไข่ขาวดาวไม่ต้องใส่แม็กกี้เลยเหรอชอบหรอชอบกินไข่เยอะดีครับยิ่งเป็นไข่ต้มนะยิ่งแบบไม่มีน้ำมันเลยเด็กต้องกินไข่ไข่ต้มดี น้อยวันละใช่ดูดแต่ไข่ดาวก็ได้หนูดูดไข่ดาวเยิ้มหรอโอเคเดี๋ยวพ่อขอดูน้องบิ๊งหน่อยน้องบิ๊งมีไข่ดาวมันนี่ไข่ดาวบิ๊งบิ๊งสิโอ้โหสุกกำลังดีเลยอะแบบโอ้โหตรงนั้นน่ะเฮ้ยใส่แม็กกี้ไหมหรือลองกัดก่อน ลองชิมก่อน น้องบิ๊งชิมลาวาแดงไข่ดาวแดงครับทุกคนโอเค โอเคเดี๋ยวพ่อชิมมั่งขอแม็กกี้หน่อยขอแม็กกี้หน่อยเดี๋ยวพ่อจะชิมไข่ดาวแดงมั่งอืมเฮ้ยแล้วอ่ะค่อยเอาแล้วครับไข่ดาวแดงไม่มีอะไรอื้อหือเช็ดเสื้อพ่อได้นี่นี่ดูไข่ดาวแดงพ่อมั่งไข่ดาวแบบหนึ่งคำเรียกว่าไข่ดาวพอดีคำ มันคำใหญ่พ่อใส่พริกไทยไหมพริกไทยมีปะถ้ามีพริกไทยนะแซบเลยแต่เอาให้กินแบบเม็ดเลยแบบเม็ดอะพริกไทยไม่ใช่ต้องมาบดอีกทีหนึ่งอืมหืมพริกไทยหอมหอมหอมไปคำเดียวไม่ได้พ่อมันโล้นครึ่งหนึ่งเออกินให้มันสวยงามอยู่ๆเติมคาร์โบไฮเดรตดูเด็กๆสิ enjoy มากผลไม้นี่หายไปเยอะแล้วนะ เพราะว่าวิ่งไม้กินผลไม้ก่อนนะมะม่วงมะม่วงน่านึกถึงข้าวเหนียวเลยอะไม่หนูชอบอะไรอันแรกอืมหนูส้มใช่ หืมแม่กินสตรอเบอรี่เหรอมะม่วงอร่อยกำลังดีอ้าให้เด็กๆชิมเด็กๆชอบกินมะม่วงมากมะม่วงอร่อยกำลังดีอืมไบเขาชอบมะม่วงไบกินหมดไปเลยของโปรดเลยลิงเอาอีกไหมอันเล็กอันเล็กไบเขาชอบกินผลไม้มากลิงเขาแซบอยู่อย่างเดียวแม่เนี่ยมันมีสอืมเดี๋ยวแม่กินรสมาแล้วมะม่วงอร่อยกำลังดีมะม่วงแบบใช่ไม่เปรี้ยวไม่หวาน มันมีกลิ่นอายความเปรี้ยวแต่รสชาติไม่เปรี้ยวใช่ แล้วก็ไม่หวานเกินทิชชู่ไม่มีและตอนนี้กองทรายของพวกเราก็กลับมาอีกแล้วนี่ทุกคนกองทรายใหญ่มากช่วยกันทำสนุกไหมสนุกเล่นด้วยกันทำด้วยกันช่วยกันทำเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วสนุกด้วยโอ้โหกองทรายอันนี้เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมส่วนอันนี้เป็นกองทรายของพวกเรางั้นเราจะเล่นกองทรายทำลายกันไหมอันนี้ทำลายได้เพราะเราเลิกแล้ว